แพ็คละ
ถึงแล้ว
ถ่ายรูป ถ่ายบางคนนะ ถ่ายบางคนนี้
พี่ยามาด้วย
ไม่อยากมาด้วย เอาบุญเอาบุญ
พายมงคลนะครับ
โอ้ ว้าย มาบ้านได้ยังมาถ่ายรูปนี่เยอะ ฮะ เอ๊ะว่าอยากสั่งได้ในครัวแดงๆ อ๋อ วันดีไหมจี
หืม ไม่ได้ฝันอะไรเลย
หลับอย่างเดียว
อืม สายหลับเนาะ
พ่อกับย่าเลยจิ ครับวันนี้คุณย่ามาด้วยครับผมคุณแม่ครับผม คุณแม่มาร่วมบุญด้วยนะครับ
อืมไม่ยากนะบ้าแล้ว
ถ่ายปูด้วย ปูไปไหนแล้วนน เออ ช่างภาพ
ช้างก็มาสามเชือกนะครับ คุณปูครับอันนี้คุณปูนะครับ
หมกไฟนะ
บนในหมอไหนบน
ว่า กินข้าวหรือยังครับ ครับผม เอ่อช่วงบ่ายครับ ยังไม่ถึงเวลาเลย มาตั้งแต่เมื่อวานครับ
จุจุล่ะ
มานะคุณว่า
หาน้ำผึ้งหน่อยไป ให้คนเขาดูหน่อย ถังน้ำผึ้งหน่อยไป น้ำผึ้งน้ำผึ้ง พังน้ำผึ้ง พังน้ำผึ้งพังน้ำผึ้ง พังน้ำผึ้งครับ สวยนะช้างเชือกนี้ อ้วนดีสวย ถ้าเป็นสาวๆก็ จะเปื้อเลือ <laughs> ฮะ ไม่ไม่
ให้ในเรื่องเลย
อันนี้ก็เป็น คุณปูนะครับ
นี่ก็ เป็นคุณพ่อ
ฮะ
โอ้ย้อนแสง
ครับ
ตามมาตามมา
สวัสดีครับผม วันนี้ พาทีมงานช้างนะครับสามเชือกมาร่วมบุญ
โควิด
แห่พระใหญ่นะครับ งานอายุวัฒนะ เจ้าคณะตำบลนะครับ ที่บ้าน
น้อง
บ้าน หัวดงนะครับผมตำบล เข่งใหญ่ครับ อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม เอาช้างมาร่วมบุญนะครับ สามเชือกด้วยกันนะครับผมมีพังน้ำผึ้ง พลายศรีทัพไทยครับ สีโดสิริมงคล กำหนดงานนะครับ แห่ช่วงบ่ายนะครับผม ก็ จะได้ถ่ายทอดสดให้ชมกันเป็นระยะนะครับผม วันนี้ก็ พักไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นตั้งใจปรารถนานะครับ อ่ะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระครูประกรรม ครูบาเจียงกำลวงเจียงมอสดำมอสเดียงมะมะมาจาตุปตับคุณะกุเตยก็ปกปักรักษาคุ้มครอง ท่านผู้ชมคุณะกุเตยที่นมุตจะแม่เจียงให้แน่ก็อันนำมีแต่ความสุขความเจริญคิดงานขอให้ได้งานคิดเงินขอให้ได้เงิน ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาไม่ขาดสายกินไม่ไหวใช้ไม่หมดอายุมั่นขวัญยืนอายุเวงเฮงเจริญ มีกำลังวังชาดุดังพญาคชสารหรือโพสีกษากุจสบัติสมาบูชาพระคุปกรรมอาสาธุสาธุสาธุขอบคุณครับ